กราบหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวกาญจนบุรี แดนบุญมากบารมี เด่นดีบนสายธรรมา
รักอาจไม่งามเหมือนสำนักอื่นแต่อานุภาพความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ด้อยกว่าสำนักใดเลย เบี้ยแก้เบี้ยแก้ที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้คือเบี้ยแก้ สุดยอดหายากและหายากที่สุด นั่นก็คือเบี้ยแก้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี พระเดชพระคุณหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดหนองบัวเป็นเกจิยุคโบราณมรณภาพไปแล้ว100 กว่าปี ท่านมรณภาพไปแล้ว100 กว่าปีสำเร็จอภิญญาญาณชั้นสูง เป็นพระกรรมฐานที่เคร่งครัดในธุดงควัตรเป็นอย่างยิ่ง และท่านเที่ยวศึกษา ไสยเวทพุทธาคมจากทุกสายเดินธุดงค์ไปทั่วประเทศไทยไปถึงประเทศเขมรลาวพม่า และได้พบกับผู้รู้และสหธรรมิกซึ่งช่ำชองในพระเวทคาถาคมต่างๆมากมาย ในปีหนึ่งท่านได้เดินทางไปเยี่ยมลูกศิษย์ของท่านนั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ใจแห่งวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงคราม และท่านได้ถามหลวงปู่ใจวัดเสด็จว่า บริเวณชายทะเลแถวแถวนั้นมีสุสานหอยเบี้ยแก้หรือไม่ ท่านต้องการหอยเบี้ยแก้ ตามตำราของท่านนั้นไม่เหมือนของใคร เบี้ยแก้ที่จะนำมาทำเครื่องรางในศาสตร์ที่หลวงปู่บุญท่านศึกษามานั้น จะต้องเป็นเบี้ยแก้ตายพรายตัวผู้ตัวเมียที่ตายอยู่ประกบกันอยู่ ต้องประกบกันอยู่ด้วยแยกกันไม่ได้นะหลวงปู่ใจก็บอกว่ามีอยู่แต่ว่าจะต้องเดินทางด้วยเรือแจวประมาณ1 วัน นะ ต้องแจวเรืออาศัยแจวเรือไปนะเมื่อตกลงกันได้ก็เตรียมเดินทางจนไปถึงสุสานหอย ได้ไปพบหอยเบี้ย <coughs> เรียกว่าตายกองกันอยู่ตรงบริเวณนั้นค่อนข้างที่จะมากมาย ตามตำราของท่านก็ค้นหาเฉพาะที่ตายประกบคู่กันได้มา9 คู่ 18 ตัว หลวงปู่ <coughs> ยิ้มท่านจึงนำเอาเบี้ยทั้ง18 ตัวนั้นกลับมา เอามาทำการปลุกเสกตามศาสตร์วิชาของท่านนะ และโดยเฉพาะหลวงปู่ยิ้มในสมัยโบราณน้นจังหวัดกาญจนบุรีคือป่าดงพงพฤกษ์ ไม่สะดวกในการที่จะหาช่างฝีมือต่างๆฉะนั้น บรรดาเครื่องรางวัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นลูกอมก็ดีเป็นตะกรุดก็ดีโดยส่วนมากท่านจะใช้ด้ายสายสิญจน์เนี่ยพันเอาลักษณะนี้ หาช่างฝีมือดีๆเอามาถักมาอะไรนะค่อนข้างยาก ฉะนั้นสังเกตดูได้นะเครื่องรางของท่านโดยส่วนมากใช้สายสิญจน์พันๆแล้วก็ลงรักทับเอา ตัวนี้ก็เช่นกัน ใช้สายสิญจน์พันเอาไว้ อาจจะมีบางตัวนะที่ถักเหตุเพราะว่าท่านได้แจกลูกศิษย์ไปแล้วแต่ว่าใครจะเอาไปจ้างให้คนอื่นถักหรือไปขอแรงให้คนอื่นถักหรือใครที่มีฝีมือถักอาจจะถักใช้เองนะฉะนั้นเรื่องเอกลักษณ์อัตลักษณ์นั้นจึงไม่สามารถที่จะชี้จุดตายตัวได้แต่ที่แน่ๆนั้นคือทั้งหมดมีเพียง18ตัวเท่านั้น ที่เคยเห็นก็คือมีตัวที่ถักสวยงามคล้ายๆหลวงปู่บุญ แต่เอาติดไว้ในสายคาดเอวหรือว่าสายนาคบาศนะถ้าแบบนั้นมีนะเป็นลักษณะที่ว่าถักกันอย่างดี ฉะนั้นถ้าหากใครพบเจอเบี้ยแก้ลักษณะนี้ ให้รู้ไว้เลยเจอของที่หายากที่สุดเข้าแล้ว
กราบหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวกาญจนบุรี แดนบุญมากบารมี เด่นดีบนสายธรรมา ตำบลหนองบัว โด่งดังสาธุชนศรัทธา มากด้วยอาคม วิทยา เก่งกล้าจนมีตำนาน